สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกันช่องไชยา บ้านนาขาม ยายากับตาไซพากันมาเบิ่งสวนยางพี่น้อง น้ำท่วมสวนยางข่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะ ไคแน่แล้ว ตาไซลาวจ้างเขาเจ้ามาแหกร่องให้ เฮ็ดร่องให้น้ำไหล ฝนดีโพดพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ ฝนดีเกินไป น้ำท่วมสวนยาง ก็เลยจ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดร่อง เอารถไถน้อยมาแหกร่องให้ พอน้ำได้ไหลไป ไหลลงพู้น เพราะว่าตรงพู้นมีท่อไหลไปอยู่พี่น้อง มีท่ออยู่ ไหลลงพู้นลงไฮ่นา ฝนดีแฮง เพราะว่าปกติหม่องนี้ก็เป็น แต่ก่อนยายาก็เฮ็ดนานั่นแหละพี่น้อง ดำนาเป็นไฮ่นา แต่ว่า ถ้าฝนบ่ดีปานใด ทางนี้ก็สิเป็นนาโนน เป็นนาโนน นาที่ว่าถ้าดำก็ได้ดำหล้าพี่น้อง ก็สิได้ดำเดือน 8 เดือน 9 แต่เผอิญปีนี้ ฝนดีแฮงพี่น้อง น้ำก็เลยท่วม น้ำเลยท่วมสวนยางข่อยเลยปีนี้ นี่ก็ไคแน่เลยล่ะ นี่ แหกร่อง เอารถไถมาแหกร่องให้น้ำไหล ให้มีทางน้ำไหลไป เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ท่วมต้นยางปานใด นี่พี่น้อง มีแต่น้ำ เดี๋ยวไปทางพู้นทางใต้พู้นพี่น้อง หม่องเขาเจ้าดำนาพู้นกะ มีแต่น้ำ ปีนี้ฝนดีแฮง พากันออกมาเลาะเบิ่งกับตาไซว่า เป็นจั่งใด น้ำไหลไปได้บ่ โอ้ย ทางนี้พี่น้อง ทางนี้ โอ้ ทางนี้ยังท่วมเลยทางนี้ ตอนนี้แล้วยังท่วมแฮงเนาะไซ ตอนนี้ยังอันนั้นแฮงอยู่ นาเขาเจ้าก็คือว่าแล้วมันก็น้ำหลายอยู่พู้น
ปีหน้าได้จะได้ไอ้รถไถดันตัวนี้ลงมาอยู่ มาถม
พี่น้อง ปานไฮ่นา สวนยางยายา
สิได้ดันทางตัวนี้ลงมา
นี่ละ จุดนี้ละที่ท่วมแฮงนี่ เพราะว่านี่ ถ้านี่แหละก็เป่งลงนาเขาเจ้าอยู่นะ แต่ว่า
มันบ่ลงแล้ว
มันน่ะคือว่าแล้วเนาะ ทางใต้มันก็
ทางพุ่นไหลย้อนขึ้นมา นาเขาเจ้าไหลย้อนขึ้นมา สิดันทางตัวนี้ลง ดันทางลงมาเลย ถมนี่เลย
พอให้มันสูงๆ ไว้เลยละติ
สูงจักหน่อย ให้มันไหลลวด
ยางยายาก็อยากงามขนาดพี่น้องบัดนี้
อยากงามไปเลย
เพิ่นก็ได้น้ำได้หยัง มาเบิ่งมื้อนี้คือสีสูงๆ ใหญ่ๆ แล้ว
<laughs> ใหญ่เนาะ เพิ่นถืกน้ำเนาะ
เพิ่นได้น้ำ เพิ่นก็สัตว์
มีแฮง
ลำต้น
จักหน่อย
ลำต้นก็ใหญ่ขึ้นแล้ว สวนยางยายาก็
ดูเลย ดูสวยงามหมดเลย
สัตว์ขึ้นหมดแล้วเนาะ เพิ่นได้น้ำเนาะ
เพิ่นได้น้ำ ช่วงแลงว่าสิเอารถไถมาประจำไว้พี้เลย ปิดน้ำให้
คือว่านั่นแหละ น้ำมันดูดก็ได้ ก็บ่คือน้ำฝน
ใส่สาย PE ยามแล้งนะ
ให้ใส่หยดไปให้เพิ่นได้หยดติ
น้ำ เพราะว่าอันพ่อบ้านคอน้อยแล้วว่าบ่ห้าวใส่น้ำยามแล้งเด้อ แล้วบอก
แม่นอยู่แล้วเขาบ่เฮ็ดได้
เออ วางสายเพิ่นหยดใส่เลย
เพิ่นก็ได้กิน ต้นยางเขาได้กินน้ำเนาะ ก็ใหญ่ไว
คือเขามีสายมันหยดเก่าปลูกบักเขือเทศอยู่แล้ว มันหลายอยู่แล้วนะ มาเจาะเป็นฮูใส่เลยบัดนี้ เดินใส่เลย เจาะเป็นฮู เข็มเจาะ เข็มเจาะเลย น้ำช่วงแล้งได้กินน้ำครับ แล้วว่าใหญ่ไวของเรายาง 5 ปีได้กรีดแล้วของเรา
แต่ว่าเราจักปีฮะ ปีที่
ที่สาม
ปีที่สามปีนี้เนาะ
แต่ว่าเขาบ่ฮอดปานนั้น ปีที่สาม 7 8 6 7 ปีพุ้นละ
พุ้นละจังกรีดเนาะ ก็ให้ใหญ่เก็บเจือซะก่อน แข็งแรง
7 ปี มาตรฐานเขาเจ้า 7 ปี แต่ของเราไม่ได้น้ำตลอดเพราะว่า
ก็เลย
เออ เลยกรีดไว
ก็เลยกรีดไว เฮาบ่เอาปานนั้นดอก
4-5 ปีแล้วได้กรีดแล้ว
7 ปี 8 ปีไปพุ้นละ
แต่มันลำใหญ่ได้ห้าวขาพี่แล้วว่ามันได้น้ำทั่วถึง
เออถ้ารุ่นนั้นเราคั่วได้มันก็ได้กรีดแม่นความลาวแหล้ว
เออเราคั่วได้เราคั่วตั้งแต่ยังน้อยเลยเราบอก
แต่ของเฮามันก็มีแซมหลายเนาะ
เออก็
แซมไปเรื่อยๆ
ตัวกรีดก็กรีดตัวบ่ได้กรีดก็บ่ได้กรีดนั่นแหละตามอายุวัยมันล่ะตามวัย
ตามอายุ
แต่ถ้าสิใส่ช่วงแล้งใส่ปุ๋ยพร้อมมันก็สิเออน่าจะ
มันก็ได้กินปุ๋ยเนาะ
แม่น
เฮาปุ๋ยเฮาก็ละลายถ้าได้น้ำ
เราก็ใส่ปุ๋ยได้นะใส่ปุ๋ยได้ตลอด
อู้ก็ใหญ่หลายเติบพี่น้องมึงทางนี้ก็ดีมีแฮงหลายตาหลายเติบเด้อนี่
ใส่ฝุ่นพร้อมเด้
เพิ่นก็ เออเพิ่นก็สัตว์ใหญ่ขึ้น
ใส่ฝุ่นก็คือสูงแฮง
ก็ใหญ่เร็วได้ใส่ผมนี่แปลกตาเลยได้นี่
ใหญ่เร็วอยู่ อ๋อ
คือกันกับข้าวเฮาล่ะ
เออเข้า
เฮาใส่ปุ๋ยนี่เนาะ
บัดนี้ปีหน้าก็ใส่ทางพุ่น
ดินก็เพิ่นก็สิล้วนนั้นในรอบบริเวณเงาเพิ่นนี่
เออมันก็
เออเห็นบ่
มันสิได้กินอาหารได้ง่ายโลด
มาเบิ่งนี่แปลกตาคือลายเลยได้นี่เฮาเบิ่งนี่
แต่เขาเจ้าบางคนว่าใส่เป็นเชื้อราแต่เราอย่าใส่หลาย
บ่
เราก็ใส่พอดีห้อยนี่พอดีมันได้กินนี่เป็นอาหาร
เฮาก็
เป็นอาหารเสริมไว้ง่ายแทนปุ๋ย
เฮาก็ใส่ธรรมชาติพร้อมเนาะเฮาเด้กะมาเบิ่งแปลกตาเด้นี่
เออ น้อยแปลกหลายเติบเด้ใบก็หนานี่ ใบก็กลางออก
ส่งแต่ใส่แต่เคมีอะไรก็บ่เข้าท่า
บ่เข้าท่าเด้
เนาะพี่น้องเฮาก็ใส่นั่นพร้อม พูดถึง เฮาก็ใส่อันธรรมชาตินำ
ต้องมีฝุ่นใส่ฝุ่นใส่ห้อยจักหน่อยนี่บ่ใส่หลายดอกบ่เฮาเป็นเชื้อราญ้อน เฮาก็ห้อยใส่ห้อยใส่แล้วก็แล้ว บ่พอสิเป็นเชื้อรา
จุดนี้แก้ไม่ตกเลยน้ำท่วมนี่ตั้งแต่ปลูกพี่น้อง
สิดันทางนี่แล้วลง
เอาทางเขาได้สะเสร็จอะไร
อะทางสิเป็นหยังบ่ได้แก้เขาแล้วเนาะ เฮาก็ไว้นี่แหละทางก็มันก็เที่ยวได้อยู่ยามแลงเป็น
เวลานั้นยางเขาก็ลำลงลำร่องมันเนาะ
อืม
คือว่าแก่ยางเนาะขี่ยางเนาะโอ้เขาก็เล่นลำร่องเนาะใส่
เออแลน้ำร้องมีปัญหา
เก็บขี้ยางนะ
คือเราบ่ได้เฮ็ดแต่กี้เฮ็ดว่าเฮ็ดแก้เขานะเฮ็ดนา บ่มีปัญหา เอาลงมาถมพี่เลย
ให้สูงเลยเนาะให้เพิ่นสูงเลย
มันสูง
เพราะว่าจุดนี้นั่น มันท่วมทุกปีเลยพี่น้อง
มันท่วมเราต้องให้มันสูงกว่าหน้าเขาเจ้า
ปรับ
ปรับให้
ให้มันสูงกว่าหน้าเขาเจ้านะนี่ ดีบุรีน้ำจากให้หน้าไหลย้อนขึ้นเนาะ
ไหลย้อนมาพี่เด้เห็นบอกเฮาเปล่งน้ำออกมาน่ะให้น้ำสิบกเลยตะกี้มันเต็มคันเขาเจ้าเลย มันสิไหลขึ้นพี่เลยบัดนี้
มันสิไหลลงพี่แบบนี้เนาะ
เออต้องดันทางลงไปพี่ งานจะใส่ก็งอก งานงอก
พอดีตัวนี้เริ่มใหญ่ จะไปปลูกอยู่สวนดงบาดนี้ก็พอดี
เออ ก็พอดีครัวพอดี
ปีหน้าก็พอดีไปคั่วตัวนั้นแหละบัดนี้ ตัวนี้ก็คั่วอยู่ดอก แต่เพิ่นก็ใหญ่เริ่มใหญ่ไปแล้วก็ไข่อยู่ดอก
อืม
เพราะเพิ่นก็ซ้ำนี่แล้วเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
จักหน่อยมันก็ใบคุ้มแล้วเราก็บ่ได้คั่วหญ้าหลาย
เพิ่นใหญ่แล้วไคอยู่
มันพ้นแล้ว
เฮาก็บ่ได้เอาใจใส่ปานใดหั้นนะ แล้วเราก็ค่อยหาทุนไปปลูกที่อยู่สวน
ตัวนี้ยังบ่ได้แซม
ตัวนั้นก็ 15 ไร่
15 16 ไร่
6 ไร่ แล้วก็ตัวนั้นอีกได้ 10 ไร่เนาะ ที่ซื้อใหม่นะ 10 ไร่
น่าจะปลูกหลังปีหน้าปีฮื้อพุ้น
ที่จริงปลูกพร้อมกันเลยก็ดีดอก ลงทุนเทื่อเดียวเลย
เทื่อเดียวติ
ปลูกพร้อมกันให้มันใหญ่เลย
พร้อมกันนะ มันใหญ่พร้อมนี่ก็เวลากรีดก็ได้พร้อมกัน
ใช่ เป็น 25 ไร่เนาะ ที่สิลงใหม่
ซื้อยางมาแซมอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เพราะว่า
บ่พอเนาะ
บ่พอหลายจุดอยู่
เออ แซมให้มันแล้วเลยในปีนี้ แซมให้มันทันกันแน่
เออ ได้ยินว่าบ้านบัวเขาเจ้าเอาพันธุ์ยางมาปลูกอยู่ มาขายอยู่
บ่ โอ้
251 เฮาได้ยินอยู่
บ่
เฮาน่าจะเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะ จะได้พันธุ์ 251 แล้วมาปลูกนำกัน
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ มาเลาะเบิ่งน้ำอยู่สวนยางพี่น้อง จ้างเขาเจ้ากรีดแล้วว่าเป็นอะไร
ระบายได้อยู่ ไคจักหน่อย
ก็ไคจักหน่อยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม ลาพี่น้องไปก่อน ตาไซ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า